วันนี้พบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะตัว Suzuki Swift GL Sport นะ ที่ใช้เงินออกรถ 2,500 บาท มีอะไรกันให้บ้างนะคะ เป็นตัวนี้เลย GL Sport ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ชิ้น มีสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนาะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะมีครีบฉลามมาให้จากโรงงานด้วยนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Sport Limited นะคะ อยู่ตรงฝากระโปรงหน้านะคะ อยู่ที่พัฒนาการ 22 นะ แถวสอนอคลองตันนะคะ ถ้าเกิดใครยังมาไม่ถูกนะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวจะแชร์ location ไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ก็เดี๋ยวโบวี่จะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ